Yeah, I got my own religion. I don't trust nobody 'cause I never fucking fit in. They wanna be like me, he delusional, he tripping. Walk in this bitch, bro, he
ก็สวัสดีชาว GTA ออนไลน์ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม Pao MarMing มามิ่งมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจ The Cluckin'Bell Farm Raid นะครับผม ภารกิจปล้นสุดใจนายไก่ทอดนั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม Let's go เริ่มเกมมาเราก็จะพบว่าวินเซนต์โทรหาเรานะครับเราก็จะพบว่ามีตัว V เนี่ยเพิ่มเข้ามาใน map นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมว่าผมต้องพา จอห์นนี่ของผมเนี่ยไปตัดผมก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าเกมนานมันก็เลย ผมหยิกหยวยยาวยุ้ยอย่างนี้นะฮะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะฮะ ลองสูงๆเปิดข้างต่ำไว้หน้าไว้บนไว้คางไว้หมดเลยโอเคครับหนวดไม่ต้องโกนเอาบนออกนิดเดียวครับ รอมันกดสูตรแหม โอเค thank you นะป้า แล้วก็ต้องขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะฮะเพราะเราจะไม่ได้ทำธุรกิจโยกรถแล้ว ก็กลับมาเปลี่ยนชุดสไตล์ Pao MarMing ฮะได้เวลาลุยแล้วทุกคน let's go เลยครับทุกคนไปไปไปมันจะช้ากันไปใหญ่ละ มาถึงตรงตัว V เราก็จะพบกับ หมอกเหลืองนะครับ ซึ่งเราจะได้เริ่มทำภารกิจแรกกันเลยนะฮะ โดยภารกิจก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่ายากง่ายยังไงก็ไปเลือกกันเอานะฮะเราก็ได้เวลาเริ่มก็จะมี cutscene อันยาวนานเข้ามาให้เราได้ดูกันนะครับผม
A few moments later.
เราจะคุยเรื่องราวกันเสร็จแล้วเนี่ยฮะคุณตำรวจนี้ก็เดินไปได้เวลาเราเริ่มภารกิจแล้วนะฮะภารกิจแรกเราก็จะใช้รถรัฐบาลนะฮะในการที่ทำภารกิจโดยที่มีจุด A B C ขึ้นใน map นะฮะผมก็จะต้องไปที่จุด A ก่อนนะครับตามสัญชาตญาณโดยที่เราเนี่ยจะต้องเคลียร์นะเคลียร์เรา NPC ผู้ยิ่งใหญ่นะยิงโคตรแรง เคลียร์เสร็จเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปใน ที่เขาเรียกว่าเหมือนโรงงานนะฮะซักผ้านะฮะเพื่อมาเก็บผ้าที่เราซักไว้นะฮะ เราอบผ้าไว้นะฮะเราต้องมาเก็บฮะเก็บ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 ครับทุกคนพอเก็บปุ๊บเราก็ต้องเก็บให้หมดนะทุกคนมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 อันนะ เก็บเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาฮะแล้วก็ไปที่จุด B ต่อได้เลยนะทุกคน แต่ NPC นี่ระวังนะยิงโคตรแรงได้เวลาไปต่อที่จุด B ครับจุด B มาเราก็เริ่มบูได้เลยครับผมจุด B นี่ก็จะเป็นเหมือนกันนะเป็นโรงงานซักผ้านะฮะซึ่งเราจะต้องมาเอาผ้าที่อบเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปให้วินเซนต์นะครับทุยไม่ใช่นะฮะเป็นเงินนะ กระบวนการฟอกเงินนะฮะซึ่งเราจะต้องเก็บให้หมดนะฮะ เก็บไปให้หมดนะฮะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะฮะพอเก็บเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะพบว่ามีจุดเหลืองให้เราเนี่ยไปแล้วนะฮะซึ่งภารกิจเนี่ยถึงจะมีจุด ABC ก็จริงแต่ว่าเก็บได้2จุดมันเหมือนว่าเกมมันจะให้ผ่านได้เลยนะแค่นี้ครับภารกิจแรกโอ้โหง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากแค่นี้เราก็เสร็จแล้วฮะพร้อมกับสภาพรถที่ยับเยินแล้วเราก็จะพบกับ cutscene อีกแล้วนั่นเองนะฮะจบภารกิจแรกไงฮะง่ายดาย มันจะไม่ได้ตังค์นะทุกคนจนกว่าจะ final นะพอเสร็จแล้ววินเซนต์โทรหาเราแล้วเราไปที่จุด V นะฮะแล้วก็เริ่มทำภารกิจที่2ได้เลยนะฮะผมภารกิจที่2นี่ก็จะเป็นภารกิจที่เราต้องไปเอาของในรถเทเลไบต์ของศัตรูนะฮะแล้วก็ไปเอาคอมพิวเตอร์ที่ สวนสนุกที่ริมหาดนะฮะแล้วก็เลือกที่จะไปหาเทราไบต์ก่อนนะเป็นอย่างแรก เพราะว่าเทราไบต์เนี่ยพอไปถึงจุดเนี่ยมันจะต้องหาใน area สีเหลืองนะต้องขับหานะซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรทุกคนเราก็ขับหาไป ซึ่งมันจะจอดโง่ๆอยู่แถวๆนี้แหละผมไม่รู้ว่ามันเลือกจุด spawn หรือเปล่าแต่ผมเจอตรงนี้ มาถึงแล้วก็ยิงโดรนให้เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเอาของในเทราไบต์ได้เลย ของในเทราไบต์ก็จะเป็นเหมือนเครื่องจับสัญญาณใช่เอาไว้แฮกคอมนะแล้วก็ไปต่อนะไปต่อที่ริมหาดพวกเครื่องเล่นเพื่อไปหาโน้ตบุ๊กนะฮะแท็บเล็ต ซึ่งหิวน้ำมากินน้ำก่อนวิ่งหาตายแหกอยู่พักหนึ่งก็พบว่ามันอยู่แถวๆนี้นะฮะก็เก็บไปได้เลยแล้วก็ขึ้นรถทางการที่ให้เรามานะฮะแล้วก็ไปจุดหนึ่งฮะที่เป็นจุดสีเหลืองเพื่อไปขโมยรถไฟนะฮะเราจะต้องพบกับเหล่ากิกี้ที่โอ้โหเยอะแยะมหาศาลนะฮะเก็บกุญแจฮะฆ่าปุ๊บเก็บกุญแจแล้วก็ขโมยรถไฟนะฮะ ไม่ยากครับไม่ยากรถไฟเนี่ยเป็นรถที่แข็งแกร่งที่สุดในลอสซานโตสนี่นะฮะเราก็ขับดุดะไปได้เลยครับ ถ้ามันบอกให้กด E ก็กด E นะฮะเพราะว่าที่กั้นรถไฟจะลงมากั้นไว้ นี่ฮะดูความแข็งแกร่งของ The Train of the Los Santos นะโอ้โหเป็นไงโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง แล้วก็จบภารกิจครับพอขึ้น cutscene นี้เท่ากับจบภารกิจแล้วโอ้โหเป็นไงภารกิจนี้ง่ายดายไปต่อภารกิจที่3มาเลยครับรอวินเซนต์โทรหาเราเราก็ไปที่จุด V ได้เลย ภารกิจที่3ดูเหมือนจะเป็นภารกิจที่เราจะต้อง ไปฮะจุด A B C ซึ่งเราก็ไปจุด A ก่อนนะแล้วก็ไปฆ่าให้หมดเลยโอ้โหเป็นแก๊งมาเฟียไหมแล้วก็เอากล่องนี้นะฮะกลับไปกับเราด้วยนะฮะแล้วผมก็ได้รู้ว่ารีบกลับมาเพื่อเอาของมาใส่ไว้มันเป็นเหมือนอาวุธนะทุกคนแล้วผมก็รีบรีบดิ่งไปที่จุด B เลย จุด B นี่ก็จะอยู่กลางทะเลนะขึ้นมาก็จะพบกับกิกี้ฮอกิกี้แล้วก็กิกี้อีกหลายๆตัวนะเข้ามาในห้องนี้นะเพื่อมาเอาของนะมันจะขึ้นมาให้เรานะเราก็เก็บให้หมดนะที่เป็นจุดเขียวๆทั้งกระเป๋าทั้งจุดเขียวนะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆอาวุธนะผมว่าพอเสร็จปุ๊บเราก็รีบกลับไปแล้วผมก็พบว่าเราเนี่ยต้องเข้าไปในโทรศัพท์นะครับเพื่อกดยืนยันแล้วก็กดตามผมได้เลย มันจะมีข้อความอยู่หนึ่งข้อความนั่นแหละครับกดได้เลยเพื่อ confirm นะฮะ weapon นะฮะ พอเสร็จปุ๊บก็เลือกสิ่งที่เรามีฮะกดกดกดแล้ว confirm ครับแค่นี้เราก็เสร็จภารกิจที่3แล้วโอ้โหเป็นไงรวดเร็วฉับไวอย่างกับ The Flash ไปกันต่อแบบเร็วๆครับภารกิจที่3ก็จะเป็นภารกิจที่เราต้องไปเลือกยานพาหนะเอาไว้ใช้หลบหนีนะครับผมซึ่งเราจะต้องเลือกนะฮะว่า A B หรือ C นะฮะโดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะไปได้ทั้ง3จุดเลยหรือว่าจะไปแค่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ซึ่งผมเนี่ย ชอบที่สุดเลยครับคือจุด B นั่นเองนะฮะเราก็ดิ่งไปเลยฮะพอไปถึงปุ๊บเราก็ต้องตามหาในวงเหลืองนะแต่แบบมันยืนเด่นเป็นสง่าขนาดนี้เราก็จ้อจี้มันหมดเลยแล้วเราก็ได้รถมานะฮะขับไปที่จุด ที่เราเนี่ยจะต้องจอดรถเพื่อหลบหนีนะฮะก็จะเป็นโกดังอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งเราจะต้องมาบุกแถวๆโรงไก่แถวนี้นะฮะ พอเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยเราก็ออกไปด้านนอกนะฮะจะได้ลืมนะฮะกดยืนยันด้วยว่าเรามีรถแล้ว แล้วก็กด confirm ปุ๊บภารกิจก็จะขึ้นให้เราเนี่ยขับรถออกจากที่นั่นนะฮะเป็นอันเสร็จภารกิจครับโอ้ง่ายโพดภารกิจที่ 5 ได้ดำเนินการมานั่นคือภารกิจแฮกรถตู้นั่นเองนะฮะเราก็ขับรถของเราเองเพราะว่ารถทางลัดเนี่ยมันแรงคงไม่ถูกใจเรานะก็ไปที่จุดเหลืองใน map เลยฮะพอไปถึงปุ๊บก็จะมีรถอยู่ 2 คันนะฮะซึ่งจะเลือกคันไหนก่อนก็ได้นะฮะโดยที่เราขับเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กด E นะฮะแล้วก็เลี้ยงระยะไว้ฮะเลี้ยงระยะไว้พอแฮกเสร็จเนี่ยเราก็ไปคันต่อไปได้เลยฮะทำเหมือนกันนะฮะเลี้ยงระยะไว้กด E เพื่อแฮกแต่มันก็จะยิงแล้วทุกคนหลบด้วยแบบดิจิตอลดิจิตอลหน่อยโอเคพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปที่จุดเหลืองใน map นะซึ่งเราเนี่ย เราจะมาทำลายระบบขนส่งด้านในกันนะฮะเข้าไปก็ใครจะเลือก stealth ก็ได้นะฮะแต่ว่าผมเนี่ย stealth ไม่เป็นฮะผมชอบบุกแบบบูบูแบบว่าคนร้ายรู้ว่าเรามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยิงให้หมดแล้วกินน้ำแป๊บแล้วก็ไปลุยกันต่อฮะโดยการทำลายรถในนี้ฮะเพื่อว่ามันจะได้ไม่มีขนส่งอีกต่อไปปรึสปรึสปรึส แล้วก็เอาสว่านนี้มาฮะได้เวลาไปเจาะเซฟฮะ ในห้องพวกนี้ก็จะมีเซฟอยู่นะฮะถ้าใครมีเวลาก็เจาะให้หมดนะฮะเพราะว่ามันจะมีเงินอยู่ในนั้นด้วยนะฮะผมก็ไล่เจาะเลยฮะแบบดิจิตอลความไวสูงแบบ The Flash นั่นเองนะฮะเจาะครับพอเจาะหมดแล้วก็จะขึ้น cutscene นี้นะฮะซึ่งเราต้องไล่เจาะทุกเซฟนะทุกคนมันมีของอยู่ที่ของที่เราต้องการนะพอเจาะเสร็จปุ๊บเราก็ออกมานะแล้วก็มันจะต้องให้จัดการพวกนี้นะจัดการเสร็จก็เป็นอันจบภารกิจที่ 5 ครับ โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Final Mission ภารกิจสุดท้ายทลายรังไก่สดนะฮะเราก็จะบุกเข้ามาด้วยรถไฟที่เราปล้นมาแล้วเราก็จะได้เวลา เปิดฉากยิงกันโอ้โหสนุกสนานเลยนะฮะแล้วก็ไล่เคลียร์กิกกี้นะฮะแล้วก็ ทำลายที่มีลูกศรแดงๆชี้นะฮะโดยที่ภารกิจแรกเนี่ยเราจะเข้าไปที่จุดเหลืองนะแล้วก็ เข้าไปที่โกดัง cargo ของมันนะเพื่อที่จะไปเอาของ ในลัง cargo นะซึ่งเราก็มาปุ๊บเคลียร์ปุ๊บเราก็เอาชแลงมางัดเลยนะฮะทุกคนพองัดเนี่ยงัดให้หมดเลยนะไอ้ที่มันขึ้นเขียวๆเนี่ยเราจะได้ของนะฮะอยู่ในกระเป๋าพองัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปห้องต่อไปครับ จุดเหลืองอีกจุดที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆห้องของเหมือนบ้านม่วงนะทุกคนที่เราจะต้องลงไปเอาโคเคนในห้องแลบนะซึ่งภารกิจนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่ามี NPC แค่ตัวเดียวที่คุมอยู่เราก็เก็บเลยครับเก็บให้เต็มนะ full lot bag ไปเลยนะฮะเต็มเป๋า แบบว่าอิ่มๆเลยนะพออิ่มๆเนี่ยเราก็ออกมาเพื่อที่จะไปที่ The Office นะฮะโดยฝ่าฝูงกิกี้นะฮะชุดใหญ่นะฮะไปที่ออฟฟิศนะฮะเพื่อที่จะทำภารกิจต่อไปนั่นคือหากุญแจเข้าออฟฟิศโถเอ้ย โอเคเราได้กุญแจละ เดี๋ยวขอเดี๋ยวโอเคได้กุญแจละเรากลับไปที่ออฟฟิศนะฮะเพื่อจะดูว่า คอมเครื่องนี้นะ sync กับเครื่องไหนอยู่นะฮะโอเค เพื่อจะหารหัสเซฟเนาะ นี่นะฮะเราก็ใช้อุปกรณ์นี้นะฮะระวังกิกกี้นะทุกคนเข้าไปพอใกล้ปุ๊บมันก็เท่ากับแฮกละต้องใช้3เครื่องนะเนี่ยพอเสร็จแล้วก็กลับมาที่ออฟฟิศครับเราก็จะได้รหัสเซฟมาอยู่ในเครื่องมือแฮกแล้วเรียบร้อยใส่รหัสเซฟเข้าไปแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเรามาขโมยอะไรในโรงไก่นี้นะฮะ เปิดตู้เซฟออกมาก็จะพบกับเงินปึกหนึ่งนะฮะโอ้โหเสี่ยงชีวิตมารหัสมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ไปกันต่อครับมาที่ทางออกฮะแล้วเราก็ยิงตรงนี้เพื่อให้ประตูมันเปิดแบบอัตโนมัติ แล้วเราออกไปนะเราไม่ต้องสนใจตำรวจนะเราวิ่งมาทางขวาเลยแล้วเราก็ไปในจุดนี้แล้วก็ระวัง NPC หน้าโรงรถเราด้วยนะซึ่งเราจะมาเอารถที่เรามาจอดไว้นะฮะหลบหนีนะฮะภารกิจนี้ก็จะเป็นภารกิจง่ายๆฮะขึ้นรถออกตัวแล้วก็ได้เวลาที่เราจะชิ่งหนีไปจากที่นี่กันแล้ว Let's go
ขับบนถนนเข้าอุโมงค์แล้วก็ปีนป่ายหน้าผาแล้วก็จะมาถึงจุดที่เราจะเอารถมาส่งนะครับนั่นก็คือ โกดังของตำรวจที่ให้เรามาทำงานนั่นเองเป็นอันจบภารกิจอุ้ยเลี้ยวผิดเลี้ยวผิดเป็นอันจบภารกิจครับผม cutscene เปิดฉากมาพร้อมกับเราแล้วก็รถใหม่นะเอาโหไปไงรถสวยมากแต่มันไม่ได้ให้เราทุกคน
3 days later.
แม่คุยกันซะนานนายแน่มากแล้วมันก็ขับรถใหม่ออกไปนะฮะเป็นอันจบภารกิจนี้นะฮะโอ้โหเป็นไงครับ The Crunch Chicken Oreo The Chicken All Pie หรือไก่ย่างสตาร์5ดาวอะไรก็ไก่ย่างวิเชียรหรือไก่ย่างเขาสวนกวางได้ไป 500,000 JP 15 แล้วก็ RP 3,026 โอ้โห ทำแทบตายได้ 500,000 สตาร์คูณ2ได้ล้านหนึ่งนะทุกคนก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันนะฮะเป็นภารกิจง่ายๆสะดวกสะดวกสบายจบภารกิจแล้วเราก็มายืนอยู่ที่ China Town I want to be ninja เอาละฮะเป็นไงกันบ้างครับจบภารกิจกันไปแล้วนะฮะใครที่อยากทำก็อย่าลืมดูแล้วก็ทำตามมาได้เลยนะ 500,000 นะบวกโบนัสอีก 250,000 นะก็จะเป็น 750,000 บาทโอ้โหคุ้มๆจุกๆกันไปเลยนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืม ดูต่อไปนะครับว่าครั้งหน้าเราจะมาทำอะไรนะฮะไงก็ต้องลากันไปแล้วนะฮะไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนลาก็จะเร็วมากกว่าเพราะว่าลาไปก่อนนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลืมบอกไปว่าถ้าเราทำภารกิจนี้เสร็จแล้วเราจะปลดล็อกไอ้รถตำรวจที่มันขับไปตอน cutscene ตอนท้ายเรื่องนะทุกคนในราคา4 ล้านกว่าบาทนะโอ้โหเป็นไงทำเสร็จแล้วแค่ปลดล็อกนะไม่ลดราคาให้ด้วยยังไงก็อย่าลืมไปซื้อไปหาก็ได้นะฮะทำภารกิจนี้ก่อนนะถึงจะได้ยังไงก็เจอกันครับทุกคน Goodbye.